ตีสิบเดย์เสาร์นี้ แอนจักรพงษ์เผยชีวิตพันล้านกับรักที่เลือกได้
เมาส์กันว่าไปแย่งแฟนของคุณแคทเธอรีนาเกรย์มาได้มงที่ไทย แล้วก็มาเสียคนรักให้พี่แอนที่ไทยเช่นกันเรื่องนี้จริงหรือไม่คะ
คำถามนี้คือว่าถูกถามเยอะมาก นี่เป็นรายการแรกที่มาตอบ คนเราปรบมือข้างเดียวมันไม่ดัง
อ่าโอเค
พร้อมเปิดตัวทายาทผู้สืบทอดมรดกพันล้าน
คุณแอนตอนนี้มีลูกแล้ว ใน introduction ของเราบอกว่าไม่ใช่เป็นลูกที่ไปอุ้มของใครมาเลี้ยง
ใช่ค่ะ
ไม่ได้เอาเมี่ยงของใครมาอมไม่ใช่เลย เป็นสเปิร์มของคุณแอนแท้ๆเลย
ถูกต้อง
ใช่ไหมครับ
เป็นลูกของเราแล้วเราก็ไม่ได้มีพ่อของลูก เราผลิตลูกของเราเอง เพราะฉะนั้นนี่คือรักเลือกได้ของแอนจริงๆ
タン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 。タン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 。タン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 タタタン。
บินไปที่อเมริกาเก็บสเปิร์มไว้ที่ลอสแอนเจลิสค่ะ
นี่แหละครับ อืม
แล้วก็เลือกผู้หญิงที่จะมาเป็น
อืม
คนบริจาคไข่ให้
อ่า
เอาสเปิร์มบวกไข่ออกมากลายเป็นตัวอ่อน
ใช่
ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า embryo แล้วค่อยฉีดเข้าไปกับผู้หญิง
อีกคนหนึ่ง
นั่นแหละเขาเรียกว่าแม่อุ้มบุญสองคนเนี่ยทั้งลูกชายลูกสาวเนี่ยคนละ 15 ล้านบาท 30 ล้านกว่าจะได้2คนนี้มา
แล้วคุณแอนจะบอกไหมจะบอกลูกไหมในอนาคตเนี่ยจะบอกไหมว่า
อ๋อ
นี่เป็นการอุ้มบุญ
อุ้มบุญ
บอกหมดค่ะ
มา
แล้วก็บอกด้วยว่าเราเป็นผู้ชายมาก่อน แล้วเราก็จะให้น้องทั้งสองคนพูดเต็มปากว่า yes my mom is trans woman
อื
but she is a beautiful trans woman and we are proud of her
ม อืม
พวกเราภูมิใจที่มีคุณแม่ และถึงแม้คุณแม่จะเป็นผู้หญิงข้ามเพศ เราก็รักและภูมิใจคุณแม่ที่สุดค่ะ